คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดจะมาสรุปตัวเด็ดๆในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแอดเชื่อว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปทุกช็อตนะคะวันนี้ก็จะมาแยกสรุปนะคะอันนี้จะเป็นเลขฝันก่อนนะคะอีกชุดหนึ่งจะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ เพราะว่าถ้าสรุปในชุดเดียวกันก็คงไม่ไหวนะคะท่านผู้ชมยาวเกินนะคะก็เลยอยากจะมาแยกสรุปในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกจากหลวงพ่อนิรนามนะคะหลวงพ่อนิรนามให้คลิปแรกก็ฝันเห็นเจ้าที่นะคะมาเข้าฝันบอกตัวเลขสามสี่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ตัดเล่นได้มีสามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็คลิปที่สองนะคะ ก็ฝันเหมือนกันนะคะเห็นแม่นางตานีมาเข้าฝันบอกตัวเลขสามตัวเม็ดเดียวเหมือนกันนะคะบอกหกแปดสามนะคะ บอกหกแปดสามนะคะแต่ว่าหลวงพ่อก็ให้ตัวรองมาด้วยนะคะตัวรองคือสี่แปดสามนะคะตัวรองสี่แปดสามนะคะ ตัดเล่นได้มีแปดสาม สามแปด หกแปด แปดหก สี่แปด แปดสี่แล้วก็สามหก หกสามนะคะ แต่ตัวที่หลวงพ่อเน้นที่สุดคือแปดสามนะคะท่านผู้ชมแปดสามกับหกแปดสามนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะซึ่งเมื่อวานแอดก็โทรไปหาหลวงพ่อแล้วนะคะแต่ว่าหลวงพ่อยังไม่ฟันธงให้นะคะเดี๋ยวเย็นนี้แอดก็จะโทรหาท่านใหม่อีกรอบนะคะถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะแอดเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยตัวเลข ความฝันของหลวงพ่อนิรนามฟันให้ ในโค้งสุดท้ายนะคะ ตามด้วยเลขฝันของลุงเฮยคนฝันแม่นนะคะคุณลุงชื่อลุงเฮยฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเลขของคุณลุงก็เข้า เกือบทุกงวดนะคะท่านผู้ชมคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าคลิปแรกคุณลุงก็ฝันว่าเห็นตามาบอกสองตัวสองเม็ดนะคะหกศูนย์ศูนย์หกและก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็คลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองลุงบอกว่านี่ไม่ใช่ฝันนะคะ ท่านผู้ชมเป็นคุณลุงนั่งภาวนาสื่อสารกับยายช้างนะคะ สื่อสารกับยายช้างมาบอกห้าหกหกห้าเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขที่เอสตีว่ายายช้างเอาปลามาให้นะคะ ยายช้างเอาปลามาให้หนึ่งถังนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ปลาหนึ่งตัวกระโดดเข้าไปในบ่อคืนนะคะแอดก็เลยตีเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดหรือไม่ก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวแอดก็จะไปตามความฝันของคุณลุงให้อีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าคุณลุงจะฝันดีนะคะ และว่าจะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงมาใหม่นะคะ ต้องรอติดตามพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ ท่านผู้ชมตามด้วยความฝันของคุณพี่ที่อยู่บุรีรัมย์นะคะ ท่านผู้ชมแบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพี่บอกว่าเข้าสองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ฝันเห็นยายมาบอกตัวเลขนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็พอคุณพี่เขียนตัวเลขเสี่ยงทายเอาไว้นะคะ ก็ฝันว่าจับปลาได้เยอะมากนะคะคุณพี่ก็เลยตีว่าจับก็เจ็ดปลาก็แปดนะคะ ก็เลยตีเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณพี่ที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่แน่นะคะ และก็เลขของหลวงตาอยู่ที่ศรีนรงค์นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งวันก่อนที่เอสไปหาหลวงพ่อนิรนามนะคะ หลวงตาก็จดตัวเลขให้นะคะ สองเจ็ดสี่กับแปดสี่นะคะ หลวงตาบอกว่าท่านถูกทุกงวดนะคะ เพราะว่าท่านชอบซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงทายเอาไว้นะคะ เลขของท่านก็จะเข้าเลขท้ายสามตัวสองตัวนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เลขของลุงอัดนะคะ เลขของลุงอัดคนฝันแม่นนะคะ เข้ามาแล้วหกงวดติดนะคะ ท่านผู้ชม คุณลุงให้มาหกสามเจ็ดกับสองแปดนะคะ หกสามเจ็ดกับสองแปดนะคะ ตัดเล่นได้มีสามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม และก็หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วหกงวดติดยังไม่เคยพลาดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ท่านผู้ชม ตามด้วยเลขฝันของหลวงตาวัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชมซึ่งวันก่อนหลวงตาก็ฝันเห็นดวงวิญญาณทั้งห้ามาร่วมทำบุญออกพรรษานะคะ แล้วก็ถวายปัจจัยนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็อีกซองหนึ่งก็ถวาย หกสิบสี่ บาทนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่แน่นะคะ เผื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มจะมาให้โชคสร้างวัดอีกก็เป็นได้นะคะ ตัดเล่นได้มี เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด และก็ เก้าห้าห้าเก้า นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามนะคะ ตามด้วยเลขฝันของพี่ทัศน์นะคะ พี่ทัศน์ก็ฝันเห็นหลวงปู่มาซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ทะเบียนรถ ห้าหนึ่งหก นะคะ ไปบ้านเลขที่ ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็คืนวันออกพรรษานะคะ ก็ฝันเห็นตัวเลขลอยเป็นวงกลมวงกลมมานะคะ ทั้งคืนนะคะ ท่านผู้ชม เห็นเป็น หนึ่งศูนย์หก นะคะ ตัดเล่นได้มี หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หกหกศูนย์ นะคะ แล้วก็เลขพญาบึ้งที่พี่ทัศน์ขอคืนวันออกพรรษานะคะ พญาบึ้งก็คาบมาให้ ห้าเก้าหก นะคะ ห้าเก้าหก นะคะ แล้วก็ถ้าวิ่งก็ให้วิ่ง ห้าหก บนล่างนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบชอบสายวิ่งนะคะ ก็วิ่งได้เลยนะคะ แอดเชื่อว่างวดนี้หลวงปู่จะมาให้โชคอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม และก็ตามด้วยความฝันของน้ำพุนะคะ ซึ่งน้ำพุฝันว่าได้เอารถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปซ่อมนะคะ ทะเบียน สี่สองศูนย์เก้า นะคะ สี่สองศูนย์เก้า นะคะ ตัดเล่นได้มี สี่สองสองสี่ สองศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ สองเก้าเก้าสอง นะคะ และก็ แปดสามสามแปด นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมาตัวเก่านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบน้ำพุก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ตามด้วยเลขพญาบึ้งนะคะ เมื่อคืนวันพระที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แอดกับคุณยายนะคะ ก็ขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งนะคะ ก็คาบมาให้สองตัวนะคะ สองเก้าเก้าสอง นะคะ พอตอนเช้านะคะ พญาบึ้งก็คาบมาให้อีกหนึ่งตัวเลขหกนะคะ คาบหกขึ้นมาทีหลังนะคะ ถ้าจับสามตัวก็เก้าสองหกนะคะ หรือไม่ก็สองเก้าหกก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ เผื่อว่างวดนี้ตายายพญาบึ้งจะให้โชคอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ ตามด้วยเลขฝันของปู่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งปู่ก็ฝันเห็นคนตายนะคะ มาชวนไปเอาเนื้อวัวนะคะ ได้เยอะมากนะคะ ได้เป็นถังๆนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เอาเนื้อวัวไปบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ซึ่งแอดคิดว่าน่าจะใช่ตัวเลขบ้านเลขที่นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเอาเนื้อไปที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ตัดเล่นได้มีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้า และก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ หลังเก่าบ้านเลขที่เก้าสิบสี่นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะ ตามด้วยเลขนิมิตฝันของปู่ทองคำนะคะ คลิปแรกปู่ให้สามเจ็ดแปด ห้าสามเจ็ดนะคะ แล้วก็สองตัวมีแปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้า สามห้าห้าสาม ตัวกันจะมีเก้าห้าห้าเก้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองห้าห้าสอง และก็สองเก้าเก้าสองนะคะ ถ้าวิ่งก็ให้วิ่งห้ากับเจ็ดบนล่างนะคะ แล้วก็คลิปที่สองปู่ก็ฟันธงให้ในโค้งสุดท้ายนะคะ สองห้าห้าสองกับสองเก้าเก้าสองนะคะ ตัวกันก็จะมีสามแปดแปดสามเม็ดเดียวนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะสำหรับตัวเลขของปู่ทองคำนะคะ หรือว่า เอฟ ซี อยากจะโทรหาปู่ก็โทรได้นะคะ ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะคะ สามารถโทรหาปู่ได้ ตามด้วยความฝันของอาจารย์เพียรนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ก็เข้าสองเจ็ดเจ็ดสองเต็มๆนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าอาจารย์ก็ฝันดีมากนะคะ ฝันเห็นกุมารที่เลี้ยงไว้นะคะ มาเข้าฝันบอกตัวเลขหกตัวนะคะ หกสี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะ หกสี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะ เลขที่กุมารมาบอกนะคะ แล้วก็เลขนำโชคคือสามสี่ห้านะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือสี่นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เน้นสี่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ กุมารบอกอีกนะคะ ท่านผู้ชมสี่หกสองกับสี่หกสามนะคะ แล้วก็ล่างบอกแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองสี่สี่สองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขของกุมารเหมือนกันนะคะ กุมารมาเข้าฝันของ อาจารย์เพียรนะคะ บอกตัวเลขนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ส่วนคลิปที่สองก็จะเป็นความฝันเหมือนกันนะคะ อาจารย์ฝันได้นะคะก็ ที่ว่าเห็นตัวเลขลอยลอยมานะคะเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ มีห้าเก้าเก้าห้านะคะถ้าจับสามตัวสี่ห้าสาม สี่สามห้า เจ็ดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์นะคะ ตัวเลขก็จะเยอะไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ตามด้วยตัวเลขของอาจารย์เทพตาทิพย์นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ พระอาจารย์บอกว่าเข้ามาแล้วสิบแปดงวดติดนะคะยังไม่เคยหลุดนะคะท่านผู้ชมล่าสุดก็แตกสามตัวนะคะงวดนี้ท่านก็เน้นให้แล้วนะคะห้าสองเจ็ดกับแปดห้าหกนะคะห้าสองเจ็ดกับแปดห้าหกนะคะ ล่างจะมีหกสี่สี่หก หกสองสองหกนะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือแปดห้าหกกับหกสี่สี่หกนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่พระอาจารย์ส่งมาให้นะคะสี่หก หกสี่กับหกสองสองหกนะคะแล้วก็แปดห้าหกนะคะ แปดห้าหกนะคะ เนี่ยนะคะพระอาจารย์ก็อวยพรให้ด้วยนะคะวันนี้วันดีวันมหามงคลพรุ่งนี้ทุกท่านจะรวยไปด้วยกัน ด้วยศรัทธาและบารมีจง เกื้อหนุนให้โยมละอองและคนติดตามจงประสบความสำเร็จจงหนุนให้ทุกคนในช่องทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเทวดาคุ้มครองรักษาทุกท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ แอดก็ขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของพระอาจารย์เข้าปังๆรวยรวยยกช่องนะคะสาธุค่ะขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้โชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ